สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง แล้วก็น้องมังกร น้องสลายามค่ำๆ
สวัสดีค่ะ
ฟ้าก็ฮ้องตึมๆ ตอนนี้ ทูยา
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีครับ พู้นน่ะ เอาหลายๆ ก่อน เอาหลายๆ ก่อน ไปเอาหลายๆ ก่อน บ่แม่นเอาอันเดียวแล้วสิไปใส่ไฟโลด ใส่โลด ใส่เก็บมา มื้อนี้ก็วันที่ 2 เดือนกันยาพี่น้อง 2567 พ้อกันอีกคือเก่า
จะเมื่อยนะมันอย่างเนาะ
<laughs> แต่เมื่อยแนวใด
ไปถิ่มขยะเด้อ
บ่ เอาไปดิ อ้าว เอามาให้พ่อ ไปซะ ไปเอามาอีก ถือมา ถือไปใส่ลูก <laughs> ให้ถือไปพู้น ป้าโต ฟ้าฮ้อง ตะเว็นก็ตกเลยพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดเลยเนาะ พู้น นี่เอาใส่นี่ บ่ไปใส่ตะพู้นได้นี่ ใส่ขยะนี่ บ่เอาไปได้ไผ บ่แล้วจั่งเอาไป เอาลง ลง เอาลง ไปเก็บมาอีก ไปเก็บมา อยู่ไส มา มา พ่อปิด มา พ่อปิด พ่อปิด ไปเก็บมา ทางแม่พุ้น ทางแม่พุ้น ไปเอาทางแม่พุ้น แม่พุ้น ไป เร็วๆ โอ้ เก่ง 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 บรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านนาโมงพี่น้องพู้น อิหยังนั่นน่ะ <laughs> โอ้ โทษ โทษ ย่างอยู่เมิดมื้อ แล่นอยู่เมิดมื้อเมิดเว็น เก็บเอาโลด ใช่ลูก เก็บเอา ไป มา พ่อไขให้มา ใส <laughs> ไปยัง ไสแม่อยู่ไสบัดนี้ แม่อยู่ไส บ่มี อ้าว แม่ไปไสละบาด ไปส่องเบิ่งดูทางข้างน่ะ ส่องเบิ่งแม่ดู ย่าง ย่าง เห็นอยู่ โอ้ ส่องกะส่องกะบ่เห็น แน่ แม่ไปไสบาดนี่ แน่ ไปหาแม่ละบาดนี่ ฮ้องหาแม่ละ ควักเอาไผ ไสบ่ได้เห็นแม่ได๋ ควักเอาไผบัดนี้ ใส่ลูกใส่ อีหยัง บาดนี้ให้นั่งก็บ่นั่งพี่น้องเอ้ย มีแต่เลาะ มีแต่ย่าง มีแต่แล่น เมิดมื้อเมิดเว็น อีหยัง ได้ยินเสียงหยังน้อบาด ตามหาแม่ อยู่ไสแม่นะ ล้ม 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 ล้ม
ตาไปไสลูก ตาไปไส
ไปเห็นก็เลย
ดูสิ
เลย เลย
เอ๊ะ ดูสิ
มื้ออื่นนี่ได้เนาะ เฮ้ย เขาเข้าโรงเรียน วันที่ 3 เนาะ เข้าเป็นทางการ เพราะว่าปกติมื้อนี้ก็เข้า แต่ว่าถืกกับมื้อห่อข้าว
ก็เลยหยุด
มื้อห่อข้าวประดับประดิน เพิ่นก็เลยหยุด
ครูอาจารย์มาแต่ฉบับมันก็ช่วยแล้วเนาะ
แม่น ยามมันก็กำลังเริ่ม เขาก็เลยหยุด มันยังเข้าบ่เป็นปกติ มื้ออื่นเด็กน้อยก็สิมาเข้า แต่บ่ฮู้สิปกติหรือบ่ปกติ แต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นมื้อเข้าแบบปกติ แต่เด็กน้อยจักสิมาตามนั้นหรือบ่ คันสิไปฝากน้องมังกรเข้าโรงเรียนนี่ ครูสิรับอยู่บ่เนาะ บ่รับแล้ว เว้าภาษายังบ่รู้เรื่อง ทางหน้าจักปีพี่น้องเนาะ ทางประเทศไทยนี่จักปีจั่งอัน ครูเพิ่นจั่งรับนี่เนาะ เข้าโรงเรียนน่ะ ทางบ้านเฮานี่ 3-4 ปี
3 ปี
3 ปีพี่น้อง
ปีเขาจับมา
3 ปีเขาเจ้ารับเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าทางพี่น้องทางไทยหรือทางประเทศนอกยุโรปประเทศนั้นเขาเจ้ารับจักหยังเอ้ย
ถ้าก็มีตะกี้ก็ป.1 6 ปียังไปเข้า
แต่เฮายังน้อยนะ น้อยสุดคือ 6 ปี ห้องไปแล้วไปเข้า ป.1 โลดเด้
ถ้าก็มีบาง 4-5 ปี
เออ ห้องก็มีอนุบาลหว่างนี่แหละ ช่วงมินนี่เกิดนี่แล้ว หว่าง 5-6 ปีนี่แหละ แต่กี้บ่มีเด้พี่น้อง ช่วงคราวรุ่นเขยหล่ารุ่นน้องสาวหล่านี้ เข้าไปเข้าต้องเข้า ป.1 เลย 6 ปี บางคนก็ 8 ปี บางคนก็ 10 ปีจั่งไปเข้า ป.1 นะ มันแบบว่าบ่ได้กำหนดเนาะ แต่กี้นะ 6 ปีก็ได้ 8 ปีก็ได้ 10 ปีก็ได้ ไปเข้าก็คือว่าไปเข้า ป.1 เลย แต่คุมื้อนี้มีอนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 แม่นบ่ 3 ปีก็อนุบาล 1 เนาะ 4 ก็อนุบาล 2 5 ก็อนุบาล 3 พอดี 6 ปีก็แม่นเข้า ป.1 น้องมังกรเฮาก็ได้ปีปลาย ปี 7 เดือน ปีหน้านี่ก็คันช่วงเข้าโรงเรียนก็สิได้ 2 ปีปลายเนาะ 2 ปีปลาย สงสัยสิผากเลยพี่น้องเอ้ย ปีหน้านี่ ปีนี้ก็คันแม่นครูเขาเอาก็สิผากอยู่ เพราะว่ามันบ่ได้ไกลเด้ อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนเลยนี่ ติดกับร้านค้าเฮาเลยเนาะ คันแม่นเขารับก็สิไปผากอยู่ ปีหนึ่งก็ได้ จึงมีหมู่หลายคน บางคนมักหมู่ หล่ามักหมู่อยู่ อิหยัง มักบ่หมู่ ผู้ปะตะโฮโขกเสาเฮ็ดหยัง แม่ไปไสแหละ เองก็เห็นดี อย่าไปเด้อ ควันไฟได๋ ควันไฟได๋ แม่ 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 ควัน ควัน ควัน
คนดื้อ ฮะ หลาดื้อบ่
ฮะ
หลาดื้อ
แม่นบ่ หือ
เออ
ขี้ไห้อยู่
ขี้ไห้อยู่แฮงบ่ ขี้ดื้อแฮงบ่ โดย
ขี้ไห้กับเพิ่น เพราะว่าขี้ดื้อกับเพิ่น น้องหล่าสิไปเข้าโรงเรียนอยู่ อ๋อ สิไปเข้าโรงเรียนนี่ กินบ่ขี้แบ้
กินบ่ขี้แบ้
เออ โอ้โห
กินบ่หม่ำ กินบ่นมเปรี้ยว ขี้แบ้กินบ่ ขี้ไก่กินบ่ น่ะ มันก็จักเด้อ กินบ่นมเปรี้ยวน่ะ ขี้แบ้กินเนาะ ฮะ ตามลายเถื่อนเลยนะจ๊ะ
แล้วเธอกินซะ ให้มันแล้ว
โดย เอ้า อันนี้ด้วยเนาะ
แม่น มันฝนน่ะเด้ เห็นบ่ มืดมาแล้ว ฝนสิตก
พ่อถอยเขาแล้วพ่อ ใช่ไหมหมอ
ยัง
ป้า ป้าลูก
ยังลูก เบิ่นผ้าคือแดงแท้นี่ เบิ่งแน่ เบิ่นผ้าแดงนะผู้ ป๊าดโต โดย ลา ลา ลาเลยเด้อป้าลุง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
มือรุด
สบายดี สบายดี